อื่นไม่เคยเรียนรู้ ชอบวีดวาย กระตู้ ผู้คนต่างรู้เหตุผล เพื่อนชื่อ กระท้อนกระทิง อีกทั้ง กะปิกระป๋อง รัก แต่สนุก เหรอ
เอาเปลี่ยนไมค์ดู
คนจะดังไม่ดัง รักแต่สนุก เป็นลูกน้องไม่ขัดข้องคิดคน เรื่องทำกับข้าว เราเป็นครู ทุกคน ต่างรู้ ทุกคน
ไอ้ธงออกมาไม้ก็พังเลย
พ่อ
ว้าวุ่นเลยไอ้ธงทีนี้
เหรอ
ลูกชายตัวดีพ่อมาแล้วน่ะ
ปาร์ครับรางวัลด้วยปาร์ค
ขอบคุณค่ะ
พี่บอยด้วยรับรางวัล
ทางไหนคะ
ข้างเวที
ข้างเวทีครับพี่บอยรับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้านข้างครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวได้รางวัลหนูจะไปซื้อใหม่ใหม่ค่ะ
เอ้า มึงกระเทยแก่ออกมาไงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มึงทักสักกูไม่กล้าเล่นแล้วเนี่ย
ไอ้ธง
ขาพ่อ
มึงยังไงเนี่ย
อ้าวยังไงล่ะครับพ่อขา
เป็นลูกนายทหาร
คุณพ่อไปรับรางวัลก่อนสิคะ ฮะ
ตรงไหนลูก
ทางนู้นสิคะ
พ่อมองไม่เห็น
ไอ้ธงนี่เพื่อนมึงอีกคนเลยเนี่ย
ไป ใช่ไหน
อะไรของมึงเนี่ย
ไปรับรางวัลก่อนค่ะคุณพ่อขา
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ยธง
แต่ละคนแต่ละเขา
มึงแต่งตัว
พ่อจัดการมาเลย
ศักดิ์ศรีสูงจังเลยพี่เนี่ย
ไอ้ทุ่งไอ้ทัด
มึงอะ
พ่อจ๋า
ครับพ่อ
มึงเห็นหรือเปล่าน้องมึงเป็นอย่างนี้
มีแกงประทุมธานี
เฮ้ย
น่ารักจังเลยจ้ะพี่ธง
ฝากด้วยนะคะของสามค่ะ
มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อะไรครับคุณพ่อ
เป็นลูกนายทหารถือดาบกำอาวุธศัตรูมาจะได้สู้เขาได้ เนี่ยมึงแต่งตัวนักรบพ่อมึงมีชายกระโปรงอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไอ้ทุ่ง
ขา
ไอ้ทุ่งไอ้ทัด
กำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะคุณพ่อ
ให้ธงจับดาบซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนอยู่นี่
โอ้ยคุณพ่อธงฟันดาบไม่เป็นหรอกค่ะถ้าให้ธงทำกับข้าวเดี๋ยวไปหั่นผงหั่นผักธงพอจะทำได้แต่ถ้าให้มาสู้อย่างเงี้ยธงไม่เอาอะเดี๋ยวมือไม้ด้านหมด
ได้พ่อ เฮ้ย
จับดาบ
ค่ะคุณพ่อ
ไม่ได้มึงจะคิดแบบนี้ไม่ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายก็ต้องฝึกซ้อมวิชาเพลงดาบเป็นทวนเอ้ารับดาบไป
เอาที่
เดี๋ยวผีผลักนะคะคุณพี่
ไม่พักหรอกหยิบดาบขึ้นมา
นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่
โอ๊ย
ซ้อมกับกู
นะ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องมายุ่งมึงอะ
จับหัวแล้ว
พร้อมนะ
พอๆกันเลย
เดี๋ยวคุณพ่อแล้วเดี๋ยวจับให้ค่ะ
ตามใจพ่อสักหน่อยเถอะนะพี่
มึงนี่
เอาหน่อย
ธง
อับอายใครที่หน้าจับไปดิ จับเป็นไม้คาราโอเกะ
โอ๊ยบาดมือค่ะ
พี่ธง
พ่อ
มึงนี่มันน่ารำคาญชิบหาย
เอา
เฮ้ย
พ่อ
พ่อมึงก็เป็นในจง
พ่อฉันรู้แล้วพี่ธงติดใครเนี่ย
ติดใครวะ
ก็ติดพ่อนี่แหละจ้า
พ่อหนูไม่อยากสู้อ่ะ
สู้
ไม่ธงหยิบดาบเข้ามา
ต้องสู้เหรอ มา
แล้วมือไม้ด้านหมด
จะสู้ยังไงเล่า
ระวังนะพี่
เอามึงก็ฟันมาเดี๋ยววันนี้กูซ้อมให้มา
จะ
เออ
เฮ้ย นี่คือแสงยานุภาพ
อะไรเนี่ย
แห่งแผ่นดินหงสาวดี จะขอผ่านเมืองด่านโพสามต้นเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา ใครว่าที่เป็นนายด่าน
คุณพี่คะ
ว่าไง
คุณพี่มาทำอะไรกันคะเนี่ย
มาแทงคน
คุณพี่มาแทงคน
ถูกต้อง
พร้อมรับเสมอค่ะคุณพี่
อะไรของมึงเนี่ยไม่ใช่แทงแบบนี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตายแล้ว
ที่ด่านโพสามต้นมีข้าเป็นพ่อบ้าน
คุณพ่อ
ทั้งหมดนี้ เลือดทหารแม้จะพาเข้าสู่วังหลวงก็ข้ามศพพวกกูไปก่อนก็แล้วกัน
แต่พวกมึงก็มีแต่ความตายสิวะ
พ่อ